เปิดภาพล่าสุดพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์เจอชาวเน็ตแห่ทวงคืนร่างทองสนั่นไอจีวันที่ 4 มีนาคม 2568 หลังจากแต่งงานมีภรรยาและลูกสาวตัวน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจ พระเอกดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เฟดตัวเองออกจากงานในวงการบันเทิงมาใช้ชีวิตครอบครัวอย่างเรียบง่ายที่บ้านสวนพร้อมภรรยาคนสวยวิกกี้ พีมนยาและลูกสาวสุดน่ารักน้องวิริน ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ภาพตัวเองลุกหนวดเฟิ้มพร้อมกับภรรยาและลูกสาว ขณะไปอยู่ที่บ้านสวนนครนายกบนไอจีส่วนตัว @where19 พร้อมระบุแคปชั่นว่ายิ้มที่จริงใจ @wikiexplorer @wilin.vw19 ครอบครัวมาอยู่บ้านสวนจังหวัดนครนายก ช่วงนี้ก็จะสนุกสนานกันหน่อยครับ เพราะเป็นฤดูผลไม้ทั้งมะยงชิดมะปรางหวานที่เด็ดกินได้จากต้นเลยครับ และกระท้อนก็กำลังติดดอกออกลูกเล็กๆมาแล้วเดินชมกันเพลินเลยละครับบก ศุกลวัฒน์ คณารศชื่อเล่นเวีย แปลว่าฝ่ายน้ำล้น เกิดวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2528 เป็นนักแสดงชาวไทยเกิดที่อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรชายคนที่สองของวีระและพลอยไพลิน คณารศและมีพี่ชายหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากไปเมื่อปี 2552 เขาจบการศึกษาระดับอนุบาลประถมและมัธยมจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ม.ดินแดง ระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และระดับปริญญาโทจากสาขาบริหารการจัดการสื่อบันเทิง สถาบันกันตนา งานอดิเรกของเวียคือการขับมอเตอร์ไซค์และวันว่างๆจะรถบ้านไปหาต้นไม้ปลูกในที่ที่ซื้อไว้ที่นครนายก ด้านชีวิตส่วนตัวศุกลวัฒน์ คณารศสมรสกับพีมนยาเวชปริวัติ วิกกี้ ภรรยาสาวนอกวงการ มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อนภรักษ์ คณารศชื่อเล่นวิรินเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2565 เข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอ สุภชัยศรีวิจิตรผู้จัดการส่วนตัวนักแสดงบังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาถึงมหาวิทยาลัย เพื่อมาชักชวนตอนนั้นเวียอยู่ปี 2และได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้ว จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผลงานละครเรื่องแรกคือ เรื่องพลิกดินสู่ดาวจากนั้นมีผลงานละครอื่นอย่างเพลงรักริมฝั่งโขง แสดงคู่กับอเล็กซานดราธิดาวันบุญช่วย ภารกิจพิชิตดอกฟ้า สายน้ำสามชีวิตหลังจากนั้นเขาได้เซ็นสัญญากับช่อง 7 CH7 ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในเครือรัฐบาลไทย โดยมีความครอบคลุมมากที่สุดและเรตติ้งผู้ชมสูงสุดในประเทศ สถานี CH7 เรียกได้ว่าเป็น Heavenly Harem เลยก็ว่าได้เพราะสถานีนี้มีดาราหญิงระดับเอเยอะในขณะที่ดาราชายก็ดูด้อยกว่า นอกจากนี้เขายังได้ปรากฏตัวในโฆษณาชุดใหญ่สำหรับผลิตภัณฑ์แฟชั่นและเครื่องสำอางที่สำคัญอีกด้วย เวียและวิกกี้จดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมหลายแหล่งกล่าวว่าวิกกี้อายุน้อยกว่าสามีของเธอซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์หลายปีงานแต่งงานของเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวที่คบกันเพียงไม่กี่เดือน วิกกี้พิมลยาเวชปริวัติ ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและผู้ชมชาวไทย เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ไทยรัฐระบุว่าทั้งคู่เชิญเฉพาะครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้น